สวัสดีครับ โจทย์ข้อนี้บอกว่าให้ทำ expression สีเขียวนะครับ ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับ ตอนแรกผมก็มองดูข้างในวงเล็บนะครับ ว่ามีอะไรที่สามารถตัดกันได้บ้าง ซึ่งผมก็ไม่เห็นว่ามีนะครับ เพราะฉะนั้นทางเดียวที่เหลืออยู่ก็คือการเอาเลขชี้กำลังที่อยู่นอกสุดนะครับ ซึ่งก็คือลบ4เนี่ยแจกเข้าไปข้างในทุกๆตัวเลยนะครับ ทุกๆตัวเลยนะครับ ทั้งเศษแล้วก็ส่วนด้วยนะครับผม ซึ่งก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ 2 ยกกำลังลบ4ถูกไหมครับ แล้วก็ a กำลัง2ทั้งหมดยกกำลังลบ4ก็จะกลายเป็น a กำลัง2คูณด้วยลบ4ถูกไหมครับ แล้วก็ y ยกกำลังลบ4ก็คูณกับลบ4อย่างนี้ถูกไหมครับ ส่วน 5 ก็จะได้เป็น 5 ยกกำลังลบ4 z ก็จะได้เป็น z ยกกำลังลบ3คูณกับลบ4นะครับ ครับ ซึ่งก็จะได้ว่าเป็นเท่าไหร่เอ่ย 2 ยกกำลังลบ4คูณกับ 2 ยกกำลัง โทษครับ ไม่ใช่2เป็น a ยกกำลังลบ8นะครับ แล้วก็ y ยกกำลัง 16 หารด้วย 5 ยกกำลังลบ4แล้วก็คูณด้วย z ยกกำลัง 12 นะครับ ครับ ถ้าถามว่าเทอมสีเหลืองนะครับ มันง่ายหรือยัง จริงๆแล้วมันก็ง่ายแล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมีอะไรที่ดูดีกว่านี้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ายังมีเลขชี้กำลังบางส่วนที่เป็นลบ เห็นไหมครับ ว่า 2 ยังยกกำลังลบ4แล้วก็ a ยังยกกำลังลบ8อยู่อะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาทำให้เลขชี้กำลังพวกนี้ครับมันกลายเป็นบวกกันดีกว่า จะทำยังไงล่ะครับ ให้เลขชี้กำลังกลายเป็นบวก เรามีกฎอยู่ข้อหนึ่งว่า a ยกกำลังลบ n เนี่ยจะเท่ากับ 1 ส่วน a ยกกำลัง n ใช่ไหมครับ คือนั่นหมายถึงว่า เมื่อเราย้ายแยกเลขยกกำลังจากเศษไปเป็นส่วน หรือจากส่วนไปเป็นเศษนะครับ จะทำให้เลขชี้กำลังนะครับมันติดลบถูกไหมครับ อย่างเช่นคือไม่ให้ติดลบสิครับ คือคูณด้วยเครื่องหมายลบถูกไหมครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าเรามี 2 ยกกำลังลบ3นะครับ มันก็คือจะเท่ากับ 1 ส่วน 2 ยกกำลัง 3 หรือถ้าเรามี 1 ส่วน 2 ยกกำลังลบ3นะครับ เราจะเขียนได้ว่ามันคือ 2 ยกกำลัง 3 เห็นไหมครับ เมื่อเรานำส่วนขึ้นมาเป็นเศษ เลขชี้กำลังก็จะเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ และเมื่อเรานำตัวที่เป็นเศษลงมาเป็นส่วน เลขชี้กำลังก็จะเปลี่ยนเครื่องหมายเหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะอาศัยหลักการนี้ในการทำให้ เทอมสีเหลืองนะครับ กลายเป็นเทอมอย่างง่ายนะครับ ซึ่งก็คืออะไรครับ เรามาดูกันเลย 2 ตัวนี้แหละครับ มันอยู่เป็นเศษเนี่ย มันติดลบใช่ไหมครับ เราอยากทำให้เป็นบวก เราจึงย้ายมันลงมาข้างล่าง เราย้ายมันลงมาข้างล่างก็เป็น2กำลัง4ถูกไหมครับ เรามี 5 ยกกำลังลบ4อยู่ข้างล่าง เราอยากให้มันเป็นบวก เราจึงเอาขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะเราจึงได้ว่าเป็น 5 ยกกำลัง4ข้างบน a ยกกำลังลบ8อยู่ข้างบน เราอยากได้เป็นเลขชี้กำลังเป็นบวก เพราะฉะนั้นเราจึงย้ายมันลงมา กลายเป็น a ยกกำลัง8นะครับ แล้วก็ตัวเศษก็เป็น y ยกกำลัง16 แล้วก็ z ยกกำลัง12 อย่างนี้นะครับ ครับ เทอมสีแดงนะครับ ไม่มีอะไรที่สามารถทำให้ง่ายกว่านี้ได้แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้จึงเป็นคำตอบของโจทย์ข้อนี้นะครับผม ครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ก็คือ จะ การวัด โจทย์ข้อนี้ก็คือเขาต้องการแค่ดูว่าเราสามารถที่จะรู้การแจกแจงเลขชี้กำลังจากข้างนอกวงเล็บเข้าไปข้างในวงเล็บได้ แล้วก็รู้จักการกลับเศษเป็นส่วน รู้จักการเปลี่ยนเครื่องหมายของเลขชี้กำลัง เท่านั้นเองเลยครับ คือ จุดมุ่งหมายของโจทย์ข้อนี้นะครับ ครับพบกันใหม่ในเทปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ